เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือฟริเกตสมรรถนะสูง เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล วันนี้นะคะนินยาจะพาทุกท่านมารู้จักถึงขีดความสามารถ สมรรถนะและที่มาของเรือหลวงที่ได้รับพระราชทานนามว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวพี่วันนี้พี่มอบตาเรือให้ใช้หนึ่งวันนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่านี่เป็นตาภูมิพลนะครับเลขเก้าก็แทนชื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะสอ่าสิ่งแรกที่นินยามาถึงแล้วควรไปเนี่ยคือจุดไหนก่อนคะ
เรือรบเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือ จุดที่นำเรือควบคุมเรือทั้งลำก็คือเรื่องของสะพานเดินเรือ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปพาไปดูที่สะพานเดินเรืออันดับแรกก่อน
ได้เลยค่ะรบกวนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
ต้นเรือนะครับต้นเรือท่านจะเป็นผู้ควบคุมอำนวยการทั้งหมด
ค่ะ
ของเรือนะครับ รวมถึงต้นกลนะครับ ต้นกลก็ท่านก็จะดูแลดูแลเรื่องของเครื่องจักรต่างๆรวมถึงการป้องกันความเสียหายที่เกิดกับเรือด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยบนนี้คือเรื่องของการนำเรือ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้นินยาอยากจะรู้เรื่องราวของสะพานเดินเรือให้มากขึ้น
เดี๋ยวรายละเอียดที่ขออนุญาตให้ต้นหนแนะนำต่อไปนะครับ
ได้เลยค่ะ
ต้นหน
ก็สำหรับสะพานเดินเรือของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชครับ เราเป็นแบบ ไอ บี เอส หรือว่า Integrated Bridge System ครับ เป็น One Man Bridge ผู้นำเรือคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะดูข้อมูลทั้งหมดแล้วก็สั่งการได้จากที่สะพานเดินเรือ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งถือท้ายหรือว่าการสั่งจักรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพามาที่ด้านคอนโซลของ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ท้ายก่อนละกันครับ ทางด้านนี้ครับจะเป็นเรื่องของการสั่งจักรนะครับ ต้นหนก็จะสามารถสั่งจากจากทางจากบนสะพานได้เลยนะครับ โดยที่ทางแผนกช่างกลครับก็จะส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นมานะเป็นเจ้าหน้าที่สั่งจักรก็จะดูรายละเอียดต่างๆ
ค่ะ
ของระบบเครื่องยนต์ได้จากหน้าจอ เราก็จะมีเรดาร์นะครับเรดาร์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องช่วยในการนำเรือ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะช่วยบอกกับผู้นำเรือว่าตอนนี้เรือเราถือเข็มเท่าไหร่ มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ เรือที่สัญจรไปมาในทะเลที่เรากำลังจะผ่านกันเนี่ย เราเฉียดกันที่เท่าไหร่ อันตรายหรือเปล่า เราจะชนกันไหม
ค่ะ
นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราสามารถดูได้จากเรดาร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปพี่ต้นหนขอส่งหน้าที่ต่อไปให้กับพี่ต้นเรือแล้วกันเชิญน้องนินยาทางนี้ครับ
ได้ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้นเรือวันนี้นินยาอยากจะขออนุญาตสอบถามพี่ค่ะว่าที่มาของชื่อเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเราได้มายังไงคะ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
ได้ค่ะ
ในการที่เราได้รับพระราชทานนามเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
กองทัพเรือได้รับ พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ค่ะ
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ค่ะ
พระราชทานนามเรือลำนี้ว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชตามพระนามในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระอัจฉริยภาพสูงส่งและได้รับการยกย่องจากทั่วโลก
ค่ะ
แสดงให้เห็นถึงว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของกองทัพเรือและ ขีดความสามารถ ของเรือฟริเกตสมรรถนะสูงลำนี้เพื่อให้เป็นกำลังหลัก
ค่ะ
ของประเทศ ในการปกป้องรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ค่ะ
ตลอดจนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆครับ
ค่ะก็ขอบคุณต้นเรือมากจริงๆนะคะที่
ดีครับ
ที่ได้อธิบายในเรื่องของที่มาของชื่อเรือเพราะนี่ก็สงสัยอยู่นานค่ะ
ครับ
ในจุดต่อไปที่อยากจะแนะนำต้นเรืออยากจะให้นินยาไปดูในส่วนไหนต่อค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องลินด้าไปดูในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนในการสั่งจัด
ค่ะ
ครับแล้วควบคุม ระบบต่างๆภายในเรือทั้งหมดเดี๋ยวเราพาไปดูห้อง ซี ซี เอส กันครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ ครับ
ค่ะ ว้าว
เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตพาน้องนินด้ามาถึงห้องควบคุมเครื่องจักรครับ
ค่ะ
ด้านนี้ก็เดี๋ยวจะมอบหมายให้น้องต้นกล ได้อธิบายและแนะนำต่อ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ห้องนี้ก็คือห้อง Central Control Station ครับ
ค่ะ
เป็นห้องควบคุมเครื่องจักรของเรือลำนี้ครับ ก็เรียกสั้นๆว่าห้อง ซี ซี เอส ก็ได้
ค่ะ
ที่ติดตั้งก็จะเป็นระบบ ไอ พี เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ
Integrated Platform Management System ซึ่งก็จะสามารถควบคุมเครื่องจักร ของทั้งลำนี้ได้ครับ
อ่าก็คือถือว่าเป็นห้องที่สำคัญมากเพราะว่าจะต้องควบคุมทั้งลำเรือถูกไหมคะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ในด้านห้องเครื่องเดี๋ยวผมขอแนะนำให้ จักรกับผนังกลครับ
สำหรับห้อง Central Control Station เนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่ในจิตใจของเราอยู่
ค่ะ
จำนวนสองสองแห่งก็คือ
ค่ะ
ทางกลับซ้ายก็เป็นพระรูปของพระเดชเตี่ยซึ่งเป็นศูนย์จิตใจของเราชาวฐานเรืออยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ซึ่ง การที่เราเอามาติดตั้งไว้เป็นสิ่งที่ในจิตใจก็ เพื่อเป็นแรงกระตุ้น ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความ วิริยะอุตสาหะ คือพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระอัจฉริยภาพสูงสุด ประสบนิกรชาวไทยทราบรวมถึงระดับ ชาวโลกนะครับหรือว่าต่างประเทศนะครับนานาประเทศก็นึกถึงพระองค์ท่านในเรื่องของความวิริยะอุตสาหะในเรื่องของการทุ่มเทการทำงานนะครับ เหมือนกับ
ค่ะ
ห้องนี้ซึ่งต้องทำงานตลอด ยี่สิบ ชั่วโมง
ค่ะ
เวลาคราวใดที่เราเหนื่อยและท้อก็จะนึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
และหลังจากนี้เราจะไปดูห้องเครื่องจักรใหญ่นะครับจะได้รู้ว่าสมรรถนะของเรือลำนี้ทำไมถึงได้คนทะเลได้เยอะได้ไปได้ไกลนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ได้เลยค่ะค่ะ
ในนี้ประกอบด้วยเครื่องจักรใหญ่ดีเซล เอ็ม ที ยู หนึ่งหกสาม นะครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งกองทัพเรือรับเป็นของสองเครื่องแรกมีเครื่องผลิตน้ำจืด โดยใช้น้ำทะเลเนี่ยน้ำทะเลนอกเรือของเราเนี่ยครับจากน้ำทะเลเนี่ยไม่ว่าทะเลไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
มาผลิตเป็นน้ำจืด สามารถใช้ดื่มใช้อาบใช้บริโภคได้เลยเมื่อเราเห็นระบบต่างๆในห้องนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปดูความเป็นอยู่ของกำลังพลนะครับ
ก็คือเราดูว่าเรามีในเรื่องของอุปโภคบริโภคไง การพักผ่อนยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่บอกว่าอยู่ได้ระยะเวลานานๆเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ว่า
เราอยู่ได้ได้อย่างไร
อ่าอ่าดูได้อย่างไร
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปดูห้องห้องนอนกันก่อน
ได้เลยค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ
ค่ะ
เป็นที่เราจะเรียกว่าห้องกะลาสีนะครับ
ค่ะ
เราจะมีห้องแบบนี้ทั้งหมดสี่ห้องครับมากน้อยตามแตกต่างกันไปห้องน้ำห้องส้วม
ค่ะ ค่ะ
ครับของนายทหารประทวนชั้นยศจ่านะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าวัสดุด้านข้างเนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย
ค่ะ
ประโยชน์ก็คือในเรื่องการรักษาความสะอาด
ค่ะ
การกัดกร่อนแรงต่าง รวมถึงสุขภัณฑ์จะเป็นสแตนเลส ตรงนี้มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของเวลาเราเจอคลื่นลม
ค่ะ
หรือโดนระเบิดต่างๆเนี่ยมันจะไม่เกิดความเสียหาย
อ๋อ
ครับนี่คือประโยชน์ตรงนี้
ห้องอีกห้องหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีพมากๆคือห้องทานข้าว ห้องครัวต่างๆ เดี๋ยวนี้ย่าขออนุญาตไปดูในส่วนนั้นด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
โดยห้องเมดของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้อบฆ่าเชื้อ ตู้น้ำร้อนน้ำเย็นหรือตู้ทำน้ำแข็งครับ
ค่ะ อ่า ก็คือห้องนี้มีครบครัน น้ำดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นต่าง
เรือเรานี้สามารถปรุงอาหารได้ทุกประเภทครับเรามีทั้งหม้ออบ
ๆค่ะ ค่ะ
หม้อทอด
ค่ะ
หม้อต้ม
ค่ะ
แล้วก็เตากระทะครับ
อ่า
รวมถึงนี่ครับ
อ่า
เครื่องอุ่นอาหารครับ
ค่ะ
ก็คืออาหารเราจะอุ่นตลอดเวลา
อ่า
ตอนกำลังพลมาตักมาทาน ก็จะได้
ก็คือตลอดเวลา
ตลอดเวลา
บอกเลยว่าน่ารับประทานมากนะคะ ว้าว
เป็นไงบ้างเดินชมถึงไหนละ
เดินชมรอบเลยค่ะ ตอนนี้นินยาได้ไปสะพานเดินเรือ แล้วก็ห้องเครื่องจักรรวมถึงได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของกำลังพลในเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยคิดเลยว่าอุ๊ยเรือของกองทัพเรือไทยเราจะมีในลักษณะนี้ด้วยค่ะ
ก็ลำนี้ก็ถือเป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่ใหม่ที่สุดในกองทัพเรือ
ค่ะ
มูลค่าก็ค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาของเราก็ต้องดูแลทุกวันนะดูแลทุกวัน
อ่ะ ค่ะ
ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ที่จะให้ให้
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้อง เก็บเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
หรือเขาเรียกว่า hangar นะครับ
ค่ะ
ลำนี้ถือว่าเป็นเรือลำที่ ที่สามารถเก็บเฮลิคอปเตอร์ได้ใหญ่ที่สุด ก็คือ
ค่ะ
เอส เจ็ดสิบ Bravo หรือ Seahawk
ค่ะ
น้ำหนักเขาจะมากถึงประมาณสิบตัน
ค่ะ
นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ของการรับฮอนะครับ เราจะเห็นว่าฮอเนี่ยจะมาลงในพื้นที่วงกบ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับ แต่เราก็มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือในการที่นำฮอลงนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราเห็นเป็นกระจกสามสามบานนั่นก็คือเป็นที่อยู่ของ
ค่ะ
tower
อ่าค่ะ
เป็นที่อยู่ของคนที่ควบคุมฮอในการเอามาลง
ค่ะ
ในบริเวณดาดฟ้าฮอเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการนำเรือในการเอาฮอลงหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นินยาถือว่าได้รับความรู้นะคะ และก็ได้รู้จักกับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมากขึ้นมากจริงๆค่ะ วันนี้นินยาต้องขอขอบคุณท่านผู้การเรือมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะนินยาแล้วก็ท่านผู้การค่ะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้เหมือนกับนินยานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ